สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งvip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด เมษายน ปี หกหก วันเสาร์เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะ นี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า นะ ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า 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 แปด แปด เก้า เนาะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เนาะ จับคู่หันเอานะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็สี่ เจ็ด กับ ห้า แปด สี่ ห้า กับ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า กับ สี่ แปด เนาะ เลขคู่เลขคี่นะ จับหันเอาเด้อ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ แปดมันมาเหมือนกันเด้อทั้งเช้าทั้งบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ทุกแนวทางที่ลงนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ